น้องเอ้ย บักเขือมีแต่งามๆ ยายมองหลงเก็บ คาแต่เซินเล่นอยู่ ได้บักเขือมาก็ต้มบักเขือไว้ซุปเด้อจ้ะพี่น้อง ตำบักพริกใส่หอมให้แหลกๆ เปลงเปลงเปลงตุ่มๆ ทูลงพี่น้อง ปลาทูลง ตำปลาทูให้แหลก เพราะว่ายายมองเฮ็ดซุปบักเขือใส่ปลาทูไปให้พ่อยายมองกินจ้ะพี่น้อง ต้องตำให้แหลกๆ จ้ะ พ่อยายมองอายุ 80 แล้ว ย่าง 81 บ่มีแข้วจ้ะพี่น้อง เอาคนปุเลงปุเลงปุเลงตุ่มตุ่มปุเลงตุ่มตุ่ม เฮ็ดกับข้าวอย่าเฮ็ดซีเรียสจ้ะพี่น้อง <laughs> มีหยังก็ใส่ไปตำไปจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะคนเฮ็ดกับข้าว พี่สาวยายมอง
คนแห่งแสบตา น้ำตาไหล
พี่สาวเพิ่นซอยหอมหลาย เพิ่นแสบตา น้ำตาไหลจ้ะพี่น้อง ปุเลงปุเลงปุเลงตุ่มตุ่ม อ้าว ตำเข้าไป ตำเข้าไปพี่น้อง ตำเข้าไป ตำให้มันฟงตรงดงตรงดงพุ้นล่ะ อ้าว ได้เวลาใส่บักเขือไปเลย อย่าเพิ่งใส่น้ำเด้อ คนเอาแต่ตอนมัน <laughs> เดี๋ยวมันสิฟงเข้าตาเด้ อันตาก็แสบตาจากหอมแหละเนาะ ยังสิมาอันฟงน้ำบักเขือใส่ตาอีกพี่น้องเอ้ย อ้าว เสร็จแล้วก็ ปุเลงปุเลงปุเลงตุ่มตุ่มปุเลงตุ่มตุ่ม อ๋อ บ่ได้ปุเลงตุ่มตุ่มเว้ย ค่อยๆ หยอก ภาษายายมองก็คือเขาเอิ้นว่า ค่อยๆ หยอกพี่น้อง ค่อยๆ หยอก ยั่ว ยั่ว ยั่ว
ยั่ว ยั่ว
โอ้ย ค่อยๆ ยั่ว ภาษาลาววันละคำนะ ลาวศรีเกษ คนอีสานบ้านยายมอง ยั่วเข้าไปก็ยั่วเข้าไปจ้ะพี่น้อง อันนี้งาเลยจ้ะพี่น้อง ขั่วงาหอมๆ นี่ตำใส่รอเลยจ้ะ อัน พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวผักขะแยะหลาย เดี๋ยวยายมองไปเก็บเอง ผักขะแยะ ใส่อยู่บ่
ใส่เนาะ
พี่สาวว่าใส่นำ โปะหน้าเพิ่นว่า โปะหน้าให้งามเพิ่นว่า
อยากแจ่วก็แจ่วสินะ
อันเห็นงาแบบนี้นอกจากใส่ซุปบักเขือให้หอมๆ ผงนัวพี่น้อง ผงนัว หม่องนี้ละหม่องที่มันแซ่บ ใส่หน่อย ใส่หน่อย แซ่บหน่อย ใส่หลาย แซ่บหลาย เขาว่ามาจั่งซั้นพี่น้อง ยั่ว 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 อ้าว ปลาแดกก่อนใส่กะยั่ว ยั่ว ยั่วก่อนจ้ะพี่น้อง ให้ความเข้มข้นจากใต้ก้นขวดมันขึ้นมาจ้ะพี่น้อง แป๊บ อ่อนนัวไว้ก่อนเด้อ เพราะว่าถ้าเค็มนัวหนักแล้วเดี๋ยวมันสิแก้บ่ได้พี่น้อง ต้องอ่อนนัวไว้ก่อน อ้าว ใส่หอมเข้าไป ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยจ้า ใส่ไปเลย เดี๋ยวพี่สาวยั่วแล้ว ยายมองก็สิไปเก็บสะระแหน่จ้ะ สะระแหน่ยายมองปลูกไว้หลายจ้ะพี่น้อง ยั่ว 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 ส่วนตัวนี้ นี่พระเอก อันนี้ตำใส่ข้าว ข้าวเหนียวก็แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง ที่ว่ายายมองเคยเอาไปตำใส่ข้าว เขาเอิ้นว่าข้าวแดกงาจ้ะพี่น้อง เนี่ย
ข้าวฮ้อน
ๆ แม่น ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตำใส่ เขาเอิ้นว่าข้าวแดกงา
ซิมก่อน
โอ้ย ต้องมีการซิมอีก
เอาก่อน
แม่น โอ้ย แซ่บแฮงเด้อ
มันต้องนัวสุก
แซ่บแฮง บ่เป็นหยังพ่อ ผู้ใดอยากนัวก็เติมอีก เติมอีกก็ได้ บ่หิ บ่หิ
เผ็ดบ่
พอดีเลย พอดีเลย บ่เผ็ด บ่มีไผกินเผ็ด เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว กินเผ็ดบ่ได้ เออ ใส่งาไปหลายๆ แซ่บหอม อุ้ย เฮ็ดซุปบักเขือบ่ขี้ถี่งาพี่น้อง เบิ่ง พี่สาวยายมอง
เอาไว้โรยหน้า
เออ เออ เอาไว้โรยหน้าอีก เบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย มื้อนี้คุณตาเลื่อนพ่อยายมองนี่ ได้กินแซ่บคัก นี่เด้อจ้าพี่น้อง สูตรซุปบักเขือบ้านยายมองเด้อ ตำกินก็ได้ ตำขายก็แซ่บ แต่ว่าสิได้กำไรบ่ อันนั้นบ่ฮู้จ้ะ เพราะว่าแบบเข้มข้นแฮง ใส่ปลาทูสองเข่งเนาะ เออ พี่น้องเอ้ย แซ่บ ได้ยินเสียงขวดครกนี่ก็เป็นตาแซ่บเลยล่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ย ผักขะแยะขนาด เก็บผักขะแยะก่อนจ้ะพี่น้อง เนี่ย ผักขะแยะขนาดเอาออกจากต้นพญานาคราชเด้ ขึ้นมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง อุ้ย พญานาคราชแผ่ผักขะแยะเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่ง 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 หลายแฮงจ้ะพี่น้อง อยู่ในสวนอีกเด้นี่ พี่น้อง หลายแฮง อุ้ย หอมผักขะแยะจ้ะพี่น้องเอ้ย ลาวเอาเลยเด้นี่ นี่จ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ซุปบักเขือแล้วก็เอางาโรยหน้าอีกเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย